สาธารณรัฐประชาชนจีนได้จัดการประชุมสองสภาหรือว่าเหลียงฮุ่ย Two Sessions นะคะ การจัดการประชุมในปีนี้คุณผู้ชมถูกจับตามองจากทั่วโลก เพราะเป็นการประชุมที่เกิดขึ้น หลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐได้ขึ้นภาษีสินค้าจากจีนทำให้มีการจับตาค่ะว่าในปีนี้จีนจะวางนโยบายเศรษฐกิจในการตั้งรับและก็โต้กลับสหรัฐอย่างไร รวมไปถึงการตั้งเป้าหมาย จี ดี พี ห้าเปอร์เซ็นต์ ของจีนในปีนี้ด้วย การประชุมสองสภาหรือ Two Sessions สำคัญอย่างไร การประชุมในครั้งนี้นะคะเป็นการกำหนดนโยบายของสาธารณรัฐประชาชนจีน ชาติยักษ์ใหญ่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ค่ะ
วันนี้เป็นวันเปิดการประชุมอย่างเป็นทางการ โดยมีประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเข้าร่วมประชุม ด้านนายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงของจีน ได้กล่าวถึงความท้าทายด้านภูมิรัฐศาสตร์ การกระตุ้นเศรษฐกิจ ประเด็นไต้หวัน รวมถึงการเดินหน้าพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ และการยกระดับกองทัพจีน หลี่เฉียงได้กล่าวถึงการมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ และแม้ว่า จี ดี พี ภายในประเทศจะขยายตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีที่แล้ว แต่จีนยังคงต้องเผชิญกับแรงกดดันจากภายนอก สร้างความท้าทายต่อเศรษฐกิจ ซึ่งรัฐบาลต้องเร่งแก้ไข รวมถึงปรับปรุงโครงสร้างนโยบายการคลัง การขึ้นกล่าวรายงานของหลี่เฉียงเกิดขึ้นหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงไม่กี่วัน ซึ่งจีนได้ออกมาเคลื่อนไหวตอบโต้ด้วยการขึ้นภาษีสินค้าบางประเภทของสหรัฐ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนประเด็นร้อนที่ทั่วโลกให้ความสนใจ คือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับไต้หวัน นายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงของจีนกล่าวย้ำว่าจะปรับใช้นโยบายยุคใหม่ เพื่อแก้ปัญหาในประเด็นดังกล่าว พร้อมย้ำว่าจีนยึดถือนโยบายจีนเดียว หรือวันไชน่า และฉันทามติปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง จีนต่อต้านความเคลื่อนไหวที่สร้างความแบ่งแยกในไต้หวัน รวมถึงการแทรกแซงจากภายนอก สิ่งที่จีนเดินหน้าอย่างเต็มกำลังในปีนี้ คือการพัฒนาด้าน เอ ไอ เชื่อมโยงเทคโนโลยีขั้นสูงเข้ากับภาคอุตสาหกรรมของจีน รวมถึงมุ่งสู่การใช้สัญญาณ หกจี ในส่วนของกองทัพจีนในปีนี้ หลี่เฉียงระบุว่าจะยกระดับความสามารถของกองทัพขึ้นไปอีกขั้น และปรับการใช้กลยุทธ์ทางทหารยุคใหม่ ควบคู่ไปกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ยกระดับความพร้อมของกองทัพเพื่อปกป้องอธิปไตยของจีน นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงยังได้กล่าวถึงความเคลื่อนไหวทั่วโลกณขณะนี้ที่มีความซับซ้อนเป็นอย่างมาก เผชิญการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ที่ไม่ได้เกิดขึ้นมานานนับศตวรรษ ทำให้ปัจจัยภายนอก ทั้งปัญหาทางภูมิรัฐศาสตร์ รวมถึงสงครามภาษีที่เกิดขึ้น อาจนำมาสู่ผลกระทบต่อปัจจัยภายในประเทศจีน ซึ่งสิ่งที่ต้องจับตาหลังจากนี้ คือภาคส่วนการค้าและเทคโนโลยี ไปจนถึงการยกระดับความแข็งแกร่งของกองทัพจีนในภูมิภาค
แน่นอนค่ะว่าเมื่อมีการจัดการประชุมกรุงปักกิ่ง ได้จัดการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดค่ะ ขณะที่คณะผู้แทนมณฑลต่างๆในจีนนะคะกว่า หนึ่งพัน คนตบเท้ามาที่กรุงปักกิ่งค่ะ โดยการประชุม Two Sessions นะคะในปีนี้จะกินเวลา เจ็ด วันค่ะณัฐชา กิจโมกรายงานจากกรุงปักกิ่งประเทศจีน